ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AH AutoGarage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวเจาะลึกรถยนต์ Opel Insignia ปี 2025 รถซีดานที่ผสมผสานดีไซน์ยุโรปอันล้ำสมัยเข้ากับความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสมรรถนะที่คุ้มค่า ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวสุดเท่หรือรถขับใช้งานประจำวันที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์เด็ดๆ คันนี้คุณไม่ควรพลาด มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Opel ได้พัฒนา Insignia ใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า IntelliLux LED แบบใหม่ที่บางลงพร้อมกระจังหน้าที่กว้างและสปอร์ต เส้นสายตัวถังโค้งมนไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจรดท้ายรถ ด้านท้ายมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆ ที่ดูลงตัวรุ่นปี 2025 ยังมีสีตัวถังใหม่ให้เลือกมากมาย และล้ออัลลอยที่มีขนาดตั้งแต่ 17-20 นิ้วตามรุ่น มาดูภายในกันบ้างเมื่อเปิดประตูเข้าไปใน Opel Insignia 2025 คุณจะรู้สึกถึงความพรีเมียมทันที แผงคอนโซลถูกออกแบบให้เรียบหรูและใช้งานง่าย หน้าจอดิจิทัลแบบโค้งรวมทั้งหน้าปัดและหน้าจอกลางเข้าด้วยกัน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบทำงานลื่นไหลและเข้าใจง่าย เบาะนั่งนุ่มสบายใช้วัสดุคุณภาพดีมีให้เลือกทั้งผ้าหรือหนังแล้วแต่รุ่น มีระบบรองรับเอวที่ดีขึ้นและพื้นที่ด้านหลังก็กว้างขวางขึ้นสำหรับผู้โดยสาร ไฟในห้องโดยสารเป็นแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามสไตล์ของคุณ พื้นที่เก็บของภายในรถถือว่าเยอะพอสมควร พร้อมกระโปรงท้ายที่กว้างและเบาะหลังพับได้ ด้านสมรรถนะ Opel Insignia ปี 2025 มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตรให้กำลังประมาณ 165 แรงม้าขับขี่ในเมืองและทางไกลได้สบายๆ ส่วนใครที่อยากได้ความแรงก็มีรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังถึง 230 แรงม้าระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติ 8 สปีดทุกรุ่นเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าและมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกในบางรุ่น การขับขี่นุ่มนวลและแม่นยำระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension ปรับตามสภาพถนนและการขับขี่ทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าดีมาก เฉลี่ยประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรหรือราวๆ 40 ไมล์ต่อแกลลอน สุดท้ายคือเรื่องราคา Opel Insignia 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,50,000 บาท และอาจสูงถึง 1,470,000 บาทในรุ่นท็อปที่มีอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าราคาเหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและระบบความปลอดภัย เช่นระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยจอด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ดูดีขับดีและมีเทคโนโลยีครบ Opel Insignia 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทุกสัปดาห์ที่ AH AutoGarage แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า